คอบ่าไหล่ครั้งที่สาม
ทำแล้ว อ่า คอบ่าไหล่ครั้งที่สาม หลังสะโพกขาครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สอง ค่ะ
คุณออยมาจากที่ไหนครับ
มาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่เนาะ ทำแล้วเป็นไงบ้าง
โล่งขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมาก
เหรอ
จนจริงๆมันก็เหมือนจะกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ
เออ โอเค
อืม
โอเค ก็คืออยู่มาได้เดือนหนึ่งไม่มีอาการแล้วเนาะ
ใช่
ก็คือ
ไม่ไม่มี
จากเดิมมันปวดระดับไหน ปวดเยอะไหม
มากมากเลยปวดจนบางทีเราต้องกินยา
เหรอ เออ ก็คือหลังเนี่ยเรื้อรังมากี่ปีนะ
ประมาณแปดปีค่ะ
หลังแปดปีแล้วก็คอบ่าไหล่กี่ปีครับ
คอบ่าไหล่สี่ปี
สี่ปีเนาะ
ประมาณสี่
โอ้ โอเค ก็คือก็หาที่รักษามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะรักษามาทุกอย่างทั้งโรงพยาบาลทั้งคลินิกทั้งอะไรไปมาทั่วเลย
แต่ว่ามันยังไม่ยังไม่ตอบโจทย์เนาะ <laughs> เออ แล้วทำไมตัดสินใจมาที่นี่
อืม ด้วยความที่เรารักษามาหลายแบบแผนเนอะทั้งไทยจีนทั้งอะไร
เออ <laughs> ครับ
แล้วมันไม่มีที่ไหนหายเลย
อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยมาศึกษาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร
อืมอืม อืมอืมครับ
อืมก็เลยมาเจอเรื่องพังผืด
ครับ
ค่ะ ก็เลยเฮ้ยพังผืดคืออะไรตอนนั้นเราไม่รู้นะ
โอเค
แล้วก็ไป
เออ
search หาเลยค่ะอ่าน
เออ
พังผืดคืออะไร
เออ เออเออ
อ่าพอเราเริ่มเริ่มรู้จักมันแล้ว
เออ
เราก็เลยหาที่รักษาที่
รู้รู้จักพังผืดละแล้วก็เลยมาเจอที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะก็มาเจอที่นี่
โอเค
เพราะว่าจริงๆที่รักษาพังผืดมันไม่ได้มีเยอะ
ครับ อืมอืมอืม
ใช่ที่หาหามีน้อยที่มาก
ก็เลยมาจากเชียงใหม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ขับรถมานี่เลยเดือนละครั้ง
<laughs> ใช่ แล้วมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรกก็เปลี่ยนแปลงแล้ว
ครั้งแรกก็เบาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือเดิมปวดบ่ามาก แล้วก็ร้าวขึ้นหัว ปวดหัวเนาะ
ใช่ค่ะปวดหัวด้วยเลย
แล้วก็หลังกับสะโพกมันปวดยังไงครับ
ปวดปวดจนร้าวลงขาเลยค่ะ
อืมปวดร้าวลงขาเลยเนาะ
อืม ใช่ปวดจนเราแบบไม่อยากจะลุกขึ้นเดินเลย
ใช้ชีวิตไม่ไม่ไม่สบายแล้วเนาะ
ไม่ไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ
เออ แล้ว
อืม
แล้วพอทำไปสองครั้งเนี่ยอยู่ได้มาเดือนนึงแล้วเนาะ
ใช่ใช่
โอเค ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละความรู้สึกเราอืม
ตอนนี้ประมาณเจ็ดแปดสิบเลยนะคะ
เจ็ดแปดสิบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยขนาดสองครั้งสามครั้งนี่เนาะโอเคเดี๋ยว
อืม ดีขึ้นเยอะมาก
พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจมากค่ะ
ยินดีเลยยินดีเลย
ค่ะ
ยังไงเจอใครรบกวนบอกต่อให้หน่อยเนาะ
พอใจ
โอเค ขอบคุณคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บ มาไกลขนาด <laughs> อันนี้มารักษาอย่างเดียวก็ว่า
อ๋อมารักษาโดยเฉพาะเลย
มาเชิญเลยครับ ปวดเยอะไหมตอนนี้
ก็พอสมควรเลย
<laughs> เมื่อก่อนเจอหนักมาแล้วเนี่ยเนาะ เจอ
ใช่ค่ะ
แต่รักษาทางโน้นก็ไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวค่ะไหวไปประมาณสองสามครั้งอะค่ะแล้วก็มานี่
ไหวเนาะ โอเค เออแต่แต่ย้ายมานี่เลยไม่ได้รักษาเนาะโอเค
ใช่
มันปวดคอบ่าไหล่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
เออปว
พอบ่า
ปวดคอบ่าไหล่แล้วก็ปวดเยอะไหม
ก็มากอยู่
ระดับความปวดประมาณเท่าไหร่ ถ้าเต็มสิบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แปดเลย
โอ้ไปเลยเหรอ แล้วก็ปวดแบบนี้มานานขนาดไหนแล้วครับ
อ่าจริงๆคอบ่าไหล่นี่
ครับ อืม
ย้อนไปประมาณสามสี่ปี
โอเคสามสี่ปีแล้วเนาะ
ที่เริ่มมีอาการปวดใช่ค่ะ
เออแต่เราก็รักษามาเรื่อยๆเนาะ
อ่าช่วงแรกๆยังไม่ได้รักษา
อืมอืมโอเค
ก็มีมามารักษาช่วงที่แบบหลังๆแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันหนักแล้วไม่ไหวแล้ว
ครับ อ่าที่เป็นเยอะๆเนาะ หาแบบไหนมาบ้างครับ
ฝังเข็ม
อืม
อ่า
ครับ
ฝังเข็ม
ครับ
นวด
นวด
ส่วนใหญ่จะเน้นไปนวดเนี่ยแหละ
อ่าโอเค
แล้วก็มีไปสลายพังผืด
ครับ สลายพังผืดเนาะ
ใช่
เออโอเคคือทำก็ดีขึ้นแต่เราทิ้งช่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เออโอเค
ทิ้งช่วงมาเป็นปีแล้ว
เออได้เดี๋ยวผมเช็คหมอนรองกระดูกให้เนาะ
ได้
โอเคครับ เพราะทุกทีตรงนี้มันจะแข็งๆเป็นไตๆเนาะ
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เรายังไม่ได้ทำที่คออ่ะไหนหันหันหน้ามาทางนี้หน่อยแล้วก็ลองลอง ลองยักบ่าดูหน่อย ดูสิเออบ่า
อืม
บ่าเบาต่างกันไหม
อืม ค่ะ
ต่างกันเนาะ
ไม่เบาเลย
<laughs> แล้วก็สะบักสะบักเบาไหม
อืม เบาเลย
ใช้ใช้เวลาน้อยกว่าไหมใช้เวลาน้อยกว่าที่ไปที่โน่นไหม
น้อยกว่าค่ะ ใช่อันนั้นน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ใช่ไหมอันนี้แป๊บเดียวเนาะแล้วก็เจ็บน้อยกว่าไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ
เจ็บ
เออมันจะระบมน้อยกว่าด้วย <laughs> สบายไหม เออโอเคมา เดี๋ยวทำอีกข้าง
โล่งเลยค่ะ
สบายไหม <laughs>
<chuckles>
ไงวะรู้สึกไหม
ต่างกัน มาก
ใช่ไหมสักฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
อ่ะเราลองหันคอ
อืม
สบายไหม
อืมสบายขึ้นค่ะข้างนี้
ไอ้ที่ตึงๆไหม
ค่ะ
ตอนแรกตึงเนาะ
ตึงมาก
เออตึงอ่ะแล้วอันนี้หน้าอกหายใจสบายขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
หายใจโล่งขึ้นเนาะ
ใช่
เออ
อืม
<laughs> เจอแล้วเนาะเจอที่รักษาแล้วเนาะ
ค่ะ
เหลือหัวมาทำหัวให้เป็นไงมั่งหัว
โล่งมาก
<laughs> โล่งไหม
อืมใช่
ทุกทีคือปวดขึ้นหัวละ
ปวดขึ้น
ปวดปวดขึ้นหัว
ทุกวันค่ะเกือบจะตลอดเวลาเลย
เออ เออแล้วก็คือต้องออกจากงานเพราะเพราะปวดหัวเนี่ยเหรอเพราะทำไม่ได้เนาะ
อืม ใช่เพราะว่ามันแล้วอีกอย่างงานเรามันเครียดแล้วยิ่งมาเจออย่างนี้โอ้โหหนักเลย
อืมอืม อืมใช่
จนแบบไม่ไหว
แล้วต้องออกจากงานเพื่อหาที่รักษาใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยออกมาเพื่อมารักษาตัวโดยเฉพาะแหละ ค่ะ
หาเจอแล้วเนาะสู้ๆ <laughs> เดี๋ยวก็หายแล้วครับ
ได้ค่ะ
เป็นไงมั่ง
ค่ะโล่งมาก
โล่งไหม คอสบายไหมอ่ะลองดูสิ
โอ้โห อืม
โล่งไหม
ค่ะ
โล่งทั้ง
โล่งหมดเลย
คอบ่าไหล่สะบัก หัวเนาะ
ทุกตรงเลย
สึกตรง
ใช่
เบาขึ้นเยอะไหม
มากมากมากเลยค่ะ เหมือนกลับมาเป็นปกติเลยอะ
<laughs> เออได้กี่เปอร์เซ็นต์ละความรู้สึกเรา
อืม น่าจะเกินห้าสิบแล้วอะค่ะ
เกินห้าสิบเนาะ
ใช่
เออดีละ
เราก็ต้องดูว่าหลังหลังจากนี้ไปมันจะ
เออจับอาการนะว่ามันเบาได้นานขนาดไหนเนาะครั้งที่สองจะเบายาวขึ้นเบายาวขึ้น
อืม ค่ะ อืม
เออคุ้มค่าไหมมาจากเชียงใหม่คุ้มค่า
คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ากับการเดินทาง
แล้ววิธีนี้ดีกว่าวิธีอื่นที่เราไปมาไหม
ดีกว่า
ไปทำอะไรมามั่งนะ
เอ่อจัดกระดูก
จัดกระดูก
จัดกระดูกนี่ไปทำมาครั้งเดียวแล้ว
จัดกระดูกจะเบาพักเดียวเนาะเบาพักเดียวเหมือนกัน
ใช่เบาแค่แป๊บเดียวค่ะไม่กี่วันแล้วก็กลับมาเป็นอีกก็ก็เลยได้ไปรักษาอันนี้ต่อแล้วก็ไปฝังเข็ม
อืมอืมอืม เออ เออ โอเค ฝังเข็ม
ฝังเข็มนี่รู้สึกจะประมาณสองสามครั้ง
อืม อืมอืม
แต่ก็ มันก็ไม่ได้เบาขึ้น
ไม่ได้เบาขึ้นโอเค
อืม ก็มีสลายพังผืดเนี่ย
สลายพังผืด
ที่รู้สึกว่า มันตรงจุดที่สุด
ที่ใกล้เคียง เออแต่อันนี้ก็ดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่า
อ่าโอเคสู้ๆ
อืม
เบาไหม
เบาเลย
เปลี่ยนขาเดิน
โล่งเลยรู้สึกช่วงนี้แบบหนัก
<laughs> บอกแล้วบอกแล้วว่าจะเบาเลย
โอ้โห
อ่ะลองเดินไปเดินมาสิ สบายไหม
มาแล้วมาที่ค่ะ ครั้งนี้
<laughs> เป็นมากี่ปีหลัง
ค่ะ หลังสิบป
<laughs> สิบปีเออสิบที่มันเหลือรังเนาะ
ี เก้าปีสิบปีละ ใช่
เบาไหม
เบาขึ้น
<laughs> สบายไหมแล้วแล้วหลังสะโพกสบายไหม
โอ้ สบายขึ้นเยอะเลยใช่ค่ะ
สบายเนาะ น่องเบาไหม
เบาทุกส่วนเลยตอนนี้
น่องที่เป็นก้อนๆเนาะ
อืม
เออ
อืม
<laughs> เออ ก็รักษามาตลอดเนาะหลังก็รักษามาตลอด
หลังรักษาตลอดแต่พอช่วงที่ไอ้นี่ปวดหนักๆหลังนี่เอาไว้ก่อนแล้ว
อืม เอ่อคอบ่าไหล่เออเอาคอบ่าไหล่ก่อน
ใช่
ครั้งที่แล้วทำคอบ่าไหล่ไปมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็เอ่อ หลังจากทำไปกลับไปถึงบ้านก็
อืม อืม
มันก็เจ็บนิดหน่อย
อืมอืม
แต่พอหลังจากนั้นก็สบายโล่ง
อืม
โล่งเป็นเดือนเลยค่ะเนี่ยจนมาวันเนี้ยก็มาทำเพิ่มก็
โล่ง เออ โล่งกว่าวิธีอื่นที่เราไปรักษามาเนาะ
อืมมาก
อยู่ได้นานด้วยเนาะ
ใช่
อยู่ได้นานเลย
วิธีอื่นนี่
เออ
บางบางอย่างนี่พออีกวันหนึ่งก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมละ
อืม อืมอืมใช่ไหม
แล้วก็กลับมาเป็นหนักเหมือนเดิม
เออเออแต่อันนี้อยู่สบาย
โล่งเลย
คุ้มเนาะ
อืม
มาจากเชียงใหม่คุ้มเนาะ
ใช่ค่ะสี่สี่ชั่วโมงขับรถมา
เออ <laughs> วันนี้ก็เลยทำหลังกับขาเนาะ
ใช่ค่ะอืม
สบายละเดี๋ยวเราค่อยทยอยทำครับ
ใช่อันนี้เดี๋ยวก็จะสังเกตอาการแล้วว่าอ่าหลังจากทำไปอาทิตย์หนึ่งเป็นยังไงเดือนเป็นยังไงก็
เออใช่ อืม เออ เออใช่ใช่แล้วก็ระวังพฤติกรรมเนาะเปลี่ยนพฤติกรรมจะได้อยู่ได้นานเนาะ
โล่งเลย
เบาเนาะ
เบาขึ้นค่ะ
ดีละทำไปอะดีแล้วเรามาไกลแล้วพอทำทั้งคอทั้งหลังแล้วก็จบแล้วอะทั้งตัวละวันไหนมีอะไรก็มา
อืม อืม แล้วไม่เป็นตรงอื่นไม่ไม่ไม่มีเป็นแล้ว
เออก็มาเมนเทนอาการเอา สู้ๆครับ
ค่ะ
<laughs> ได้กี่เปอร์เซ็นต์ไอคอบ่าไหล่
คออะไร
เออ
จากรอบที่แล้วน่าจะประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืมอืมอืม
อืมอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ค่ะ
เออเดี๋ยวรอดูจะขึ้นไหมเนาะแล้วก็ว่าขาวันนี้รู้สึกเบาขึ้นเยอะไหม
ค่ะ เบาขึ้นตอนนี้เบาขึ้นมากๆอืมห้าสิบได้เลยค่ะ
ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ดีดี อ่ะดีเลยครับสู้ต่อครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ คอบ่าไหล่ครั้งที่สาม
ทำแล้ว อ่า คอบ่าไหล่ครั้งที่สาม หลังสะโพกขาครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สอง ค่ะ
คุณออยมาจากที่ไหนครับ
มาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่เนาะ ทำแล้วเป็นไงบ้าง
โล่งขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมาก
เหรอ
จนจริงๆมันก็เหมือนจะกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ
เออ โอเค โอเค ก็คืออยู่มาได้เดือนหนึ่งไม่มีอาการแล้วเนาะ
ใช่
ก็คือ
ไม่มี
จากเดิมมันปวดระดับไหน ปวดเยอะไหม
มากมากเลยปวดจนบางทีเราต้องกินยา
เหรอ เออ ก็คือหลังเนี่ยเรื้อรังมากี่ปีนะ
ประมาณแปดปีค่ะ
หลังแปดปี แล้วก็คอบ่าไหล่กี่ปีครับ
คอบ่าไหล่สี่ปี
สี่ปีเนาะ
ประมาณสี่
โอ้ โอเค ก็คือก็หาที่รักษามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะรักษามาทุกอย่างทั้งโรงพยาบาลทั้งคลินิกทั้งอะไรไปมาทั่วเลย
แต่ว่ามันยังไม่ยังไม่ตอบโจทย์เนาะ <laughs> เออ แล้วทำไมตัดสินใจมาที่นี่
อืม ด้วยความที่เรารักษามาหลายแบบแผนเนาะทั้งไทยจีนทั้งอะไร
เออ <laughs> ครับ
แล้วมันไม่มีที่ไหนหายเลยแล้วทีนี้เราก็เลยมาศึกษาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร
อืม อืมอืม อืมอืมครับ
อืมก็เลยมาเจอเรื่องพังผืด
ครับ
ค่ะก็เลยเฮ้ยพังผืดคืออะไรตอนนั้นเราไม่รู้นะแล้วก็ไป
โอเค เออ
search หาเลยค่ะอ่าน
เออ
พังผืดคืออะไร
เออ เออเออ
อ่าพอเราเริ่มเริ่มรู้จักมันแล้ว
เออ
เราก็เลยหาที่รักษาที่
รู้รู้จักพังผืดละแล้วก็เลยมาเจอที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะก็มาเจอที่นี่เพราะว่าจริงๆที่รักษาพังผืดมันไม่ได้มีเยอะ
โอเค ครับ อืมอืมอืม
ใช่ค่ะที่หาหามีน้อยที่มาก
ก็เลยมาจากเชียงใหม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ขับรถมานี่เลยเดือนละครั้ง
<laughs> ใช่ แล้วมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรกก็เปลี่ยนแปลงแล้ว
ครั้งแรกก็เบาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือเดิมปวดบ่ามาก แล้วก็ร้าวขึ้นหัว ปวดหัวเนาะ
ใช่ค่ะปวดหัวเลย
แล้วก็หลังกับสะโพกมันปวดยังไงครับ
ปวดปวดจนร้าวลงขาเลยค่ะ
อืมปวดร้าวลงขาเลยเนาะ
อืม ใช่ปวดจนเราแบบไม่อยากจะลุกขึ้นเดินเลย
ใช้ชีวิตไม่ ไม่ ไม่สบายแล้วเนาะ
ไม่ไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ
เออ แล้ว
อืม
แล้วพอทำไปสองครั้งเนี่ย อยู่ได้มาเดือนนึงแล้วเนาะ
ใช่ใช่
โอเค ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละ ความรู้สึกเราอืม
ตอนนี้ประมาณเจ็ดแปดสิบเลยนะคะ
เจ็ดแปดสิบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย ขนาดสองครั้งสามครั้งนี่เนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยว
ดีขึ้นเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปสังเกตอาการอีกเดือนนึงเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้ทำครั้งที่สามคงจะดีขึ้นอีก
น่าจะดีขึ้นอีกเยอะ
แล้วก็ระวังพฤติกรรมดีๆเนาะ
เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิต
เออใช่ใช่ เปลี่ยนแปลง ระวัง ระวังพฤติกรรม แล้วก็กดคลายเองบ่อยๆ บริหารเองบ่อยๆเนาะ โอเค พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจมากค่ะ
ยินดีเลยยินดีเลย
ค่ะ
ยังไงเจอใครรบกวนบอกต่อให้หน่อยเนาะ
พอใจ
โอเค ขอบคุณคร
ค่ะขอับคุณค่ะ
บ